สวัสดีมิตรรักสายขยี้ทั้งหลาย หลายคนถามหาว่าพี่สัประยุทธ์ทำไมไม่เจอ ไม่เจอเพราะว่าเองยังไม่ได้เข้ามาใน playlist ไงล่ะ ถ้าเองเข้ามาเลื่อนนิดหน่อย เองก็จะเจอ หรือจะเป็นมหายุทธหยุดพิภพก็มีให้ หรือจะเป็นหนึ่งในใต้หล้าเราก็เลี้ยงไว้ให้หมดแล้ว หรือล่าสุดอย่างฝืนลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียน ก็จัดเลี้ยงไว้ให้เรียบร้อย ดูแบบไม่ต้องเปื่อย เปิดกันไปยาวๆ หลับตื่นขึ้นมาก็ยังไม่จบ ยี่อนิเมะขอเสนอฝืนลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียนตอนที่604 ท่านอาจารย์ รับข้าเป็นศิษย์ด้วยเถิด ชายเสียสติคุกเข่าลงกับพื้น โดยมีเจ้าอสูรโลกันอยู่ใกล้ๆ เขาโขกคำนับต่อไปด้วยสายตานับถือ ด้วยคำสาบานต่อบรรพชนเทพ ข้าราชา เหรียญต้าวเฟย เคารพท่านเป็นอาจารย์จะไม่วันคิดทรยศท่านไปชั่วชีวิต เขายกแขนขวาขึ้นตีใส่หน้าผาก พลังลึกลับในร่างกายพุ่งออกมาเข้าสู่ร่างวังหลิน แม้แต่วังหลินก็ยังตกใจ เขาทำให้ฝ่ายกลัวเพื่อให้ได้บทไล่วิชามา ไม่คิดจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น อาจารย์รีบสอนวิธีการฝึกเจ้าอสูรตัวใหญ่นี้ให้เชื่อฟังเถิด ข้าอยากเรียนรู้ เพื่อที่เมื่อข้าได้เจออสูรตัวอื่นที่ต้องการกินข้า ข้าแค่พุ่งเข้าไปทำให้มันเชื่อง เหรียญต้าเฟยนั้นมองวังหลิน เขานั่งลงและคิด ข้าฉลาดนักไม่เพียงแต่ข้าพบเจอพี่ใหญ่ผู้เก่งกาจ ข้ายังได้เรียนรู้วิชาอีกด้วย ข้าจัดการได้เยี่ยมจริงๆ หากพี่ใหญ่รู้เข้าคงยกย่องข้าแน่ วังหลินก็รูปเจ้าอสูรโลกันได้ท่าทีประหลาด เจ้าอสูรโลกันหายไป ดาวเคราะห์ก็เงียบทิ้งไว้เพียงสองคน วังหลินมองเหรียญต้าเฟย วิชาฝึกอสูรตัวนั้น นับว่ายากเย็นแสนเข็ญ ตอนนี้ยังไม่ใช่เวลาการสอนเจ้า อาจารย์จำเป็นต้องรู้ว่าเจ้ามีความรู้อะไรบ้างอีก เหรียญต้าเฟยเอ่ยว่าข้าไม่รู้อะไรมาก พวกนั้นข้าลืมไปหมดแล้ว ในเมื่อเจ้าไม่อยากเล่าให้ข้าฟัง ก็ช่างมันเถิด เจ้าอยากออกไปจากที่นี่หรือไม่ เหรียญต้าเฟยนั้นตื่นเต้น ข้าอยากออกไปตลอด แต่ข้าค้นหาอยู่นานกลับไม่เจอทางออก วังหลินก็ยิ้ม ข้าสามารถพาเจ้าออกไปข้างนอกได้ แต่ข้าจำเป็นต้องรู้จักวิชาเต๋าที่แข็งแกร่งสุดของเจ้า เต๋าร่องหนเก้าเทพ ขณะเหรียญเต้าเฟยเอ่ยเขารีบคูปาก ข้าไม่สามารถพูดรายละเอียดที่แน่ชัดได้ มีคำสาบานอยู่ในร่างกายข้า หากข้าพูดออกไปข้าจะเจอกับบทลงทันสาหัส เหรียญเต้าเฟยลดมือลง ดูไม่เหมือนว่าสิ่งที่เขาพูดจะเป็นความจริงเลย วังหลินก็ยิ้มและส่ายหน้า เขารู้ว่าโลภมากเกินไป แต่ก็ไม่ได้กดดันเกินไป วังหลินได้มาจากเหรียญต้าเฟยมากพอแล้ว แค่4วิชานี้ก็ทำให้วังหลินต้องใช้เวลามหาศาลเพื่อทำความเข้าใจจนไม่มีเวลาทำอย่างอื่น ข้าจะพาเจ้าออกไปจากที่นี่ใน3วัน เขารู้ว่าเวลาเป็นสิ่งสำคัญ ตัวเขาต้องได้ผลไม้เต๋าให้มากพอ เพื่อต่อกรกับพลังต่อต้าน ที่เสมือนเป็นกระบี่แขวนอยู่เหนือศีรษะ เขาจะห้ามปรามพลังต่อต้านในร่าง จนถึงจุดที่เขามีพลังพอจะทำงานที่เหลือให้เสร็จสิ้น ไม่เอาข้าเคารพท่านเป็นอาจารย์แล้วท่านยังไม่ได้สอนข้าแม้แต่วิชาเดียวข้าไม่ยอมรับรีบสอนวิชาข้าสิหรือเจ้าแค่กลั่นแกล้งข้า เหรียญเต้าเฟยรีบวิ่งเข้ามา ก่อนจะคำรามเสียงคำรามดังขึ้นเรื่อยๆหลังจากนั้นสักพักดูเหมือนจะเหน็ดเหนื่อยและนั่งลงท่านไม่ควรแกล้งข้าแบบนี้ข้ามอบวิชาท่านหลายวิชาแล้วท่านต้องมอบให้ข้าบ้างอย่างน้อยสักวิชายังดีน้องแดงข้าถูกกลั่นแกล้งไม่ใช่หรือราชาผู้นี้อดทนได้แต่น้องแดงเจ้าอดทนได้หรือไม่ วังหลินก็ลืมตาตื่นเขาสะบัดมือทำให้สายลมสีทองเต็มไปทั่วท้องฟ้า มังกรทอง9ตัวปรากฏขึ้น พ่นลมหายใจสีม่วง ท้ายพื้นดินถูกแช่แข็ง นี่คือวิชาเรียกขานสายลมข้าจะสอนมันให้กับเจ้า เหรียญเต้าเฟยนั้นกลับดูถูกวิชานี้อย่ามาหลอกข้าข้าไม่ได้โง่ข้าไม่เรียนวิชาง่อยๆนี้ วังหลินสะบัดมือมังกร9ตัวหายไปจากนั้นฝ่ามือสร้างผนึกท้องฟ้าเต็มไปด้วยก้อนเมฆ ประกายแสงกระพริบสายฟ้าดังสนั่น ฝนสีทองเริ่มตกลงมา ทำให้พลังดั้งเดิมในโลกรวมตัวกัน ฝนตกน้องแดงดูสิฝนกำลังตก เหรียญเต้าไฟตกใจมากแต่ก็ส่ายหน้า ยังมาหลอกข้าอีกนี่มันวิชาแบบไหนข้าไม่เอาวิชานี้วังหลินใช้เรียกขานสายลมอัญเชิญสายฝนสายเยเวทและปนคุณเขาทว่าเหรียญเต้าไฟเพียงแค่มองแล้วส่ายหน้า เจ้าผีเฒ่าเจ้ามันขี้เหนียวไม่มอบวิชาที่ดีๆให้ข้าสักหน่อยหรือเจ้ามันเกินไปแล้ววังหลินก็มองอีกฝ่ายหลังจากสูดหายใจเขาจึงแสดงวิชาประทับพลิกสวรรค์โร่เงาแสงและวิชาเต่าประสานนี่มันอะไรกันเรียกว่าพลิกสวรรค์เชียวหรือข้าไม่เรียน ปกคลุมร่างในแสงวิชาปาเหียอะไรกันข้าก็ไม่เรียน วิชาเต่าประสานก็อ่อนด้อยเกินไปโลหิตของข้าสามารถหลอมได้ทุกอย่างข้าไม่เรียนวังหลินเองก็หมดปัญญาแล้วเจ้าอยากเรียนอะไร เหรียญเต้าไฟเอ่ยว่าข้าไม่ต้องการให้เจ้าสอนข้าข้าต้องการวิชาที่เจ้าใช้จับอสูรตัวนั้นวังหลินก็ถึงกับปวดหัวหลังจากคิดอยู่นานแขนขวาสร้างผนึกขึ้นมาทั่วทั้งดาวเคราะห์มืดสนิทเปลี่ยนกลายเป็นทะเลไร้ก้นบึ้งจากนั้นดวงอาทิตย์ค่อยๆผุดขึ้นมา พลังแห่งแยกราตรีเริ่มปรากฏ เหรียญเต้าเฟยนั้น จากหม่นหมองกลายเป็นตื่นเต้นนี่ก็ไม่เลวแต่ข้ามีอะไรที่ดีกว่านี้ในสุดวังหลินก็รำคาญและสะบัดมือความมืดหายไปปรากฏประตูหินที่มีพลังแห่งกาลเวลา การเวลาเริ่มหมุนไปหลายหมื่นปีเหรียญเต้าเฟยก็มองแล้วส่ายหน้าประตูหินนี้ไม่ได้ดีเท่ากับประตูบ้านข้าหรอกข้าไม่เรียนขนาดวังหลินเป็นคนอดทนแต่นี่มันเกินไปแล้วเขาเผยวิชาทั้งหมดที่เรียนรู้มาในชีวิตเพื่อให้เหรียญเต้าเฟยเลือกทว่าจนกระทั่งท้ายสุดเขาก็ยังส่ายหน้า หากแค่ส่ายศีรษะอย่างเดียวคงไม่แย่แต่เขายังโกรธวังหลินมากกว่าเดิม เจ้าเป็นผู้เชี่ยวชาญไม่มีทางจะรู้แค่วิชาพวกนี้เจ้าแค่ไม่อยากสอนข้าพอแล้วนี่คือวิชาสุดท้ายแล้วหากเจ้าอยากเรียนก็เรียนไปไม่เช่นนั้นก็ช่างมันเถิดเขาเพียงแค่ยกมือนี่คือวิชาแรกที่เขาเคยเรียนวิชาแรงโน้มถ่วงด้วยระดับบ่มเพาะของเขาการใช้วิชาแรงโน้มถ่วงระดับรวบรวมลมปราณนั้นนับว่าง่ายดายพื้นดินสั่นเทาก้อนหินขนาดใหญ่ก็ลอยขึ้น เหรียญต้าเฟยตกใจจากนั้นมองก้อนหินในท้องฟ้าดวงตาก็เผยความสุขขึ้นมาน่าสนุกน่าสนุกข้าจะเรียนวิชานี้เก่งกาจนักอาจารย์เป็นคนเก่งกาจจริงๆที่มีวิชาน่าเหลือเชื่อเช่นนี้ วังหลินขี้เกียจเกินจะสนใจแล้วเขาหยิบก้อนหินหยกขึ้นมาประทับวิชาแรงโน้มถ่วงลงไปโยนหินหยกให้กับเหรียญต้าเฟยและหลับตาบ่มเพาะต่อเหรียญต้าเฟยก็รับหินหยกมาและตรวจสอบมันด้วยสัมผัสวิญญาณเขากระโจนขึ้นไปในอากาศทันทีและเรียนรู้วิชานั้นเขารีบวิ่งออกไปไกลสะบัดมือพื้นดินก็สั่นไหว เศษก้อนหินลอยขึ้นไปสนุกสนุกจริงๆเหรียญต้าเฟยเต็มไปด้วยความตื่นเต้นและชี้อยู่หลายครั้ง เขาทำให้ก้อนหินหลายก้อนลอยขึ้นไปในอากาศหมุนอยู่รอบตัวเป็นวงกลมจนตัวเองมึนงงทว่ายังหัวเราะอย่างตื่นเต้นยังไม่เคยเป็นมาก่อนเขารู้สึกว่ามันยังไม่ตื่นเต้นพอจึงวิ่งออกไปไกลและทะยานขึ้นไปในอากาศ ชี้ใส่อากาศให้พื้นดินด้านล่างส่งเสียงดังก้อนหินจำนวนมากลอยขึ้นไปในอากาศหลายพันก้อน วันเวลา3 วันผ่านไปวังหลินก็ลืมตาตื่นค่อยๆซ่อนแสงสีทองข้างใน หากไม่สังเกตก็คงมองไม่ออกวังหลินมองออกไปไกลๆแล้วส่ายหน้าเขาเห็นเหรียญต้าเฟยกำลังหัวเราะอย่างโกรธด้านข้างมีก้อนหินหลายหมื่นก้อนเหมือนทหารตรงข้ามกับเขามีก้อนหินหลายหมื่นก้อนเป็นเหมือนศัตรู เขาเล่นวางกลุ่มก้อนหินตรงเข้าปะทะกันราวกับพวกมันกำลังต่อสู้ น้องสาวเจ้าจะเชื่อฟังข้าหรือไม่ข้ามีกองทัพหลายหมื่นคนหากเจ้าไม่ฟังข้าโกรธแน่ หลังจากนั้นจึงวิ่งไปยังฝั่งตรงข้ามทำท่าทางตุ้งเต้งเจ้าคนทะลึ่งหากเจ้ากล้านักก็เข้ามา วังหลินไม่รู้ควรหัวเราะหรือร้องไห้ดีพอเห็นว่าเหรียญต้าเฟยยังคงเล่นอย่างมีความสุขจึงลุกขึ้น พอแล้วออกไปข้างนอกเจ้าค่อยเล่นอีก เหรียญต้าเฟยไม่อยากเลิกแต่ก็ติดตามวังหลินไปเขายังมองกลับไปราวกับไม่อยากไปไหนสงสัยอยู่ว่าเขาควรจะเอาพวกมันไปด้วยดีหรือไม่ วังหลินเอ่ยว่า มีข้างนอกอีกเยอะ ทั้งสองก้าวเดินออกไปและหายไปจากโลกใบนี้โลกภายนอกนั้นสวยงามขนาดไหนสตรีของโลกภายนอกสวยงามแค่ไหนกัน โลกภายนอกมีคนมากมายเท่าไหร่ เสียงดังขึ้นในพื้นที่ที่เจ้าอสูรโลกันกำลังซ่อนตัวอยู่ น้ำเสียงเต็มด้วยความตื่นเต้นจากการที่ถูกกักขังไว้เป็นเวลานานจากนั้นร่างผอมบางและสกปรกก็พุ่งออกไป วังหลินคุ้นชินกับความเอะอะของเหรียญเต้าเฟยแล้ว จึงไม่ได้ให้ความสนใจคนบ้าอีก วังหลินมองไปข้างหน้า เข้าหาดวงดาวเบื้องหน้า สัมผัสถึงกลิ่นอายอันคุ้นเคย กลิ่นอายของบ้าน ในที่สุดก็ได้กลับบ้าน แววตาวังหลินเต็มไปด้วยความคิดถึง เขามีบ้านและที่นั่นอยู่บนดาวซูซาคุในดาวจักรฟ้ากระจ่าง ทว่าเขาไม่มีครอบครัวเหลืออยู่แล้ว มีเพียงแค่วิญญาณ ตัวเขาไม่รู้ว่าทำไมถึงต้องกลับไปบ้าน มันไม่ใช่เพื่อชิงสุย ซื่อทูหนานหรือคนอื่น แต่ในใจเขาแม้จะผ่านไปหลายพันปี ก็ยังมีพลังประหลาดที่ทำให้เขาไม่สามารถตัดขาดได้ ถึงแม้จะไม่มีคนในครอบครัวเหลืออยู่เลย ตัวเขาเต็มไปด้วยแววตาเศร้าหมอง ความเศร้านี้อยู่กับเขามาทั้งชีวิต ตัวเขามองไปข้างหน้าอยู่นานก่อนจะหลับ ไม่มีน้ำตา ไม่มีความเจ็บปวด เสียงคำรามเหรียญเต้าเฟยค่อยๆอ่อนลง เขามองวังหลินจึงเงยหน้าขึ้น เขาไม่เคยเห็นวังหลินมีท่าทีเช่นนี้ แต่เขาสามารถสัมผัสถึงความเศร้าออกมาจากวิญญาณวังหลินได้ เฮ้น้องสาวเจ้าเป็นอะไร มาบอกข้าสิว่าใครกลั่นแกล้งเจ้า ข้าจะไปลงโทษมันเอง เหรียญเต้าเฟยนั้นเท้าเอว วังหลินก็ลืมตาขึ้นมาแล้วเดินออกไป ก้าวเดินช้าๆ สายตานั้นมองไปยังดวงดาว เขารู้สึกว่าทุกอย่างที่นี่ช่างคุ้นเคยมาก ยิ่งรู้สึกชัดเจนเท่าไหร่ ยิ่งเศร้ามากเท่านั้น เขาไม่เข้าใจว่าทำไมถึงรู้สึกเศร้า ตอนที่กลับไปยังดาวจักรทุกชั้นฟ้า บางทีครั้งนี้เขารับรู้อะไรมากเกินไป จากไปยังสถานที่ที่ห่างไกล ไม่ชอบแบบนี้ หากเจ้ารู้สึก ข้าก็รู้สึกเศร้าไปด้วย ตอนนี้ข้ารู้สึกคิดถึงบ้านเหลือเกิน น้องแดง น้องเงิน พวกเจ้าทั้งสองอยู่ไหน ทำไมพวกเจ้ายังไม่ออกมาตามหาข้า ข้าคิดถึงบ้าน ข้าอยากกลับบ้าน เหรียญเต้าเฟยติดตามวังหลิน ค่อยๆได้รับอิทธิพลของอารมณ์วังหลิน จนหดหู่ ทว่าอารมณ์ของเหรียญเต้าเฟยเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว ใช้เวลาไม่นานก็ลืมความเศร้าเมื่อครู่และตื่นเต้นขึ้นมาอีกครั้ง เขาร้องคำรามแล้วควบคุมก้อนหินรอบตัวฆ่าเวลา วังหลินก็ก้าวเดินไป พังฝังความเศร้าและซ่อนความอ่อนเพลีย เขามีหลายอย่างที่ต้องทำ ยังไม่สามารถพักผ่อนได้ วังหลินมองเหรียญต้าเฟยที่กำลังเล่นอยู่ไกลๆ แต่ก็ไม่ได้ห่างไปไหน วังหลินก็เผยท่าทีอิจฉาความสุขของเหรียญต้าเฟยที่สามารถลืมทุกอย่างได้ และหาหนทางทำให้ตัวเองมีความสุข ตัวเขาไม่อาจทำได้ ทั้งสองก้าวเดินต่อไปพร้อมกับเสียงหัวเราะ ดังกึกก้อง หลังจากนั้นไม่นาน ดาวเคราะห์เซียนขนาดใหญ่ก็ปรากฏ ดาวเคราะห์นี้ขนาดใหญ่มากๆ พอกับดาวเทียนหยุน ทว่ามีดาวเคราะห์ที่เล็กกว่าปกป้องมัน มากกว่าของดาวเทียนหยุน หลินตงไม่เคยมาดาวดวงนี้ จึงไม่คุ้นเคยกับมัน รอบๆดาวเคราะห์มีคลื่นเสียงดังกึกก้องเปล่งกลิ่นอายแห่งเขตอาคม ทั่วทั้งดวงดาวเงียบสนิทราวกับเป็นดาวร้างไร้สิ้นเสียงขณะมองออกไปเหรียญต้าเฟยเห็นดาวเคราะห์เซียนจึงเริ่มส่งเสียงตะโกน ว้าวมีคนมากมายหญิงสาวมากมายที่นี่ดีเยี่ยมทีเดียวในที่สุดข้าก็เจอคนอื่นน่าสนุกน่าสนุกเขาสะบัดมือข้าอยากไปเล่นที่นั่น วังหลินก็มองผ่านดาวเคราะห์เซียนเขาไม่ได้สนใจเซียนคนบนดาวนั้น และเห็นสถานการณ์ชัดเจนที่นี่คือดาวเคราะห์เซียนระดับ7แบ่งออกไปหลายร้อยแคว้นมีเซียนอยู่จำนวนมากแต่ส่วนใหญ่อยู่ในขั้นแรกปัจจุบันมีเซียนขั้นที่2ไม่มากนักบนพื้นผิวดวงดาวคนที่ระดับบ่มเพาะสูงสุดเป็นชายวัยกลางคนขั้นชำระสวรรค์ทว่าใจกลางดาวเคราะห์มีถ้ำอยู่แห่งหนึ่งเห็นชัดว่ามีเซียนเฒ่า4คนปิดด่านบ่มเพาะอยู่ตลอดคนที่มีระดับบ่มเพาะสูงสุดคือขั้นทะลวงสวรรค์ระดับที่3อีก2คนขั้นทะลวงสวรรค์ระดับแรกคนสุดท้ายขั้นทลายสวรรค์ในถ้ำกลางดาวเคราะห์มีพลังเพลิงและน้ำแข็งซึ่งบอกได้ชัดเจนว่าพวกเขากำลังยืมพลังเหล่านี้มาระงับการทะลวงสวรรค์เพื่อให้ผ่านไปอย่างช้าๆข้ามีเรื่องสำคัญต้องไปทำข้าไม่สามารถเล่นกับเจ้าได้ วังหลินนั้นเขารู้ว่าไม่มีใครที่นี่สามารถทำให้เหรียญต้าเฟยบาดเจ็บได้ ไม่มีปัญหาข้าจะไปเล่นเอง หากเจ้าติดตามข้าข้าจะรู้สึกไม่สบายใจแม้เจ้ายืนการติดตามข้าข้าก็ไม่ยอมหรอกนะ วังหลินก็คิดและมองอีกฝ่ายเอ่ยขึ้นว่า ต้องเป็นที่นี่ใช่หรือไม่เจ้าติดตามข้าดีกว่าเมื่อข้าเสร็จเรื่องราวข้าจะพาเจ้าไปเล่นเหรียญต้าเฟยกับส่ายหน้าและบ่นว่าที่นี่มีคนมากมายมันต้องสนุกแน่มีสตรีหลายคนเซียนหลายคนฮ่าฮ่าตอนนั้นข้าก็หนีมาเจอสถานที่เล่นแบบนี้ข้าไม่อยากไปไหน พอเห็นสีหน้าเหรียญต้าเฟยวังหลินก็ยิ้ม และเริ่มคิดยังคงรู้สึกไม่สบายใจเพราะเหรียญต้าเฟยมีความคิดแบบเด็กๆแม้จะมีร่างกายอมตะแต่เรื่องการโดนหลอกคงหนีไม่พ้นหากเป็นตัวข้าหลอกเขายังพอทำเนาแต่ตัวเขาไม่ยอมให้คนอื่นมาหลอกเหรียญต้าเฟย วังหลินตอบแทนคนที่ทำดีกับเขาเสมอเหรียญต้าเฟยทำให้เขาเจอโชคลาภมากมายเขาไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายอีกฝ่ายแน่ไม่วังหลินสะบัดมือ แสงสีทองก็พุ่งเข้าใส่เหรียญต้าเฟยห่อคุ้มรอบตัวทางนี้จึงพ่วงเหรียญต้าเฟยไปด้วย เหรียญต้าเฟยก็รู้สึกโกรธและคำรามดิ้นรนใช้วิชาบางอย่างเพื่อเป็นอิสระ จากนั้นก็คำรามเจ้าบัดซบ เจ้ากล้าใช้กำลังบังคับข้าหรือแม้แต่พี่ใหญ่ก็ควบคุมข้าไม่ได้หากข้าต้องการไปเล่นข้าก็จะไปแม้เจ้าจะเป็นอาจารย์ข้าแล้วอย่างไรฮึ ข้ามีอาจารย์กี่คนกันให้ข้านับ1 2 3 8ช่างมันเถิดเจ้ากล้าใช้กำลังบังคับข้าข้าจะไปเล่นที่นั่นเขายังคงรั้นไม่เลิกวังหลินก็มองอีกฝ่ายเขาเป็นคนเงียบๆแต่ก็ไม่อยากใช้อำนาจบังคับคนอื่นพอเห็นอีกฝ่ายยืนการแบบนั้นเขาเลยปล่อยบางอย่างออกมา ลำแสงแรกนั้นเต็มไปด้วยความตื่นเต้นข้าไม่กลับไปไม่ว่าอย่างไรข้าก็ไม่กลับทุกครั้งที่ท่านต้องการข้าท่านแค่นำข้าออกมาและโยนกลับไปเมื่อท่านไม่ต้องการ แม้ข้าจะเป็นจิตวิญญาณกระบี่ข้าทำคุณงามความดีแก่ท่านไปมากมายท่านทำแบบนี้กับข้าไม่ได้ นั่นก็คือชีรีกัวเหรียญตาไฟก็ตกใจมองชีรีกัวทั้งสองมองหน้ากัน ก่อนจะมีศีรษะหนึ่งชะโงกออกมาจากลำแสงที่สองมันก็คือหลิวจินเปี่ยวหลิวจินเปี่ยวมองรอบๆจากนั้นสำรวจเหรียญต้าเฟยท้ายสุดจึงไอออกมา เจ้าสองคนอยู่กับเขาแล้วรอข้ากลับมาบนดาวเคราะห์เซียนดวงนี้ช่วงระหว่างนี้อย่าให้ใครทำร้ายเขาเด็ดขาด คำพูดนั้นเต็มไปด้วยแรงกดดัน วังหลินก็มองเหรียญต้าเฟยก่อนหันตัวกลับและก้าวออกไป ด้วยชีหรีกัวที่มีระดับบ่มเพาะไม่มากไม่น้อย และหลิวจินเปี่ยวที่เก่งด้านการหลอกลวงแค่นี้ก็น่าจะปลอดภัยแล้วทำให้เขาหมดห่วงจากนั้นวังหลินพุ่งไปยังกองบัญชาการของพันธมิตรเซียน ศิษย์พี่ชิงสุยวังหลินกำลังไป หลังจากวังหลินจากไปเหรียญต้าเฟยและชีหรีกัวก็มองหน้ากัน สาวน้อยบอกราชาผู้นี้มาเจ้าชื่ออะไร เจ้าเป็นใคร ชีหรีกัวก็ตกใจและโกรธขึ้นมาใครเป็นสาวน้อยข้าเป็นผู้ชาย เหรียญต้าเฟยก็หัวเราะเขาชี้ออกไป เขากำลังพูดขึ้นมาแต่ก็หัวเราะท้องแข็ง เจ้าเนี่ยหรือผู้ชายฮ่าฮ่าน้องแดงมานี่มาดูสิจิตวิญญาณกระบี่นี้คิดว่าตัวเองเนี่ยไม่ใช่สาวน้อยข้าขำจนท้องแข็งแล้วนะฝนตกน้องแดงฝนตกแปลร่มไหมค่ะ เหรียญต้าเฟยพูดกับตัวเองและค่อยๆหยุดหัวเราะ ชีรีกัวนั้นก็มองตาปิบๆด้วยความรู้สึกแปลกประหลาดเขามองไปยังหลิวจินเปี่ยวหลิวจินเปี่ยวมีท่าทีเคร่งขรึมเขาสำรวจเหรียญต้าเฟยอย่างละเอียดก่อนมองชีรีกัวแต่ไม่ว่าจะดูอย่างไรรอยยิ้มนั้นเหมือนจะมีอะไรคนบ้าหรือใช่คนบ้าอย่างไม่ต้องสงสัย ชีรีกัวและหลิวจินเปี่ยวสบตากันทั้งสองต่างส่ายหน้าและส่งยิ้มไปให้กับเหรียญต้าเฟย เอาแล้วไงสงสัยจะเจอของเล่นใหม่และไอ้สองคนนี้